ครับที่เข้ามานะครับมีทั้งลูกศิษย์นะครับมีทั้ง มีทั้งเด็กเด็กดีเด็กเก่งนะครับมีทั้งคุณครูมีทั้งคุณน้านะครับคุณป้าคุณอาคุณยายนะครับเข้ามาก็แวบแวบ <laughs> โอเคนะครับจบไปหนึ่งเรื่องนะครับ เดี๋ยวต่อนะครับวันนี้จะมีนิทานที่ต่อยาวๆนะครับอ่าโอเคนะครับวันนี้นะครับช่วงพักเบรกนี้นะครับอย่าลืมสิ่งดีๆที่ <coughs> ให้สำหรับคุณนะครับวันนี้ไอ้นันจัดหนักจัดเต็มนะครับกับสิ่งที่กินไปวันนี้นะครับโอ้ยเยอะมากนะครับเต็มอัตรานะครับสะบึ้มบรึ้มเลยนะครับก็เลยจัดไฟเบอร์นะครับแม่มดไฟเบอร์ไปนะครับหนึ่งแก้วนะครับไปเลยนะครับจัดไปนะครับกินไปแล้วก็เล่านิทานไปให้กับทุกท่านนะครับ ชื่นใจนะครับตรงนี้นะครับ หวานนะครับชื่นใจ <laughs> สุขภาพดีเราต้องดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเอง แม่มดไฟเบอร์นะครับน้ำผักผลไม้รวม รสชาตินะครับเหมือนกับกินน้ำผลไม้นะครับ ในในโนเลยนะครับอร่อยดีมีประโยชน์นี่ โอเคครับต่อไปนะครับนิทานเรื่องต่อไปนิทานเรื่องที่สองนะครับ นิทานเรื่องอร่อยเอ่ยต่อไปเราไปนิทาน เรื่องเกี่ยวกับ กษัตริย์ เนาะเกี่ยวกับกษัตริย์ดีกว่า นิทานเรื่องนี้นะครับจัดไปหนึ่งเรื่องนะครับกษัตริย์การปกครองเมืองปกครองบ้านเมืองนะครับต่อไปนะครับเอานิทานเรื่องนี้เลย อ่าโอเคนะครับความรักสงบของเจ้าชายฮิบีณเมืองฮาบีบีกษัตริย์โฮมบีผู้ทรงชราภาพมากแล้วกำลังกลุ้มพระทัยในเรื่องที่ว่าเมื่อพระองค์สละราชสมบัติแล้วจะให้พระโอรสองค์ใดขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ ระหว่างเจ้าชายฮูบีพระโอรสองค์โตผู้มีจิตใจฮึกเหิมและฝักใฝ่ความยิ่งใหญ่ กับเจ้าชายฮีบีพระโอรสองค์เล็กผู้มีจิตใจอ่อนโยนและรักสงบ ในพระทัยของกษัตริย์โฮมบีนั้นทรงเอนเอียงไปทางพระโอรสองค์เล็กมากกว่าเนื่องจากทรงเห็นว่าอุปนิสัยอ่อนโยนและรักสงบของเจ้าชายฮีบีจะทำให้บ้านเมืองพบกับความความสุขสงบประชาชนไม่ต้องทนทุกข์กับภัยสงคราม ผิดกับเจ้าชายฮูบีผู้ทรงรักการก่อสงครามเป็นชีวิตจิตใจ อย่างไรก็ตาม เหล่าเสนาอามาตย์หาได้มีความนึกคิดอย่างกษัตริย์โฮมบีไม่ บรรดาเสนาอามาตย์ส่วนใหญ่กลับนิยมชมชอบในความฮึกเหิมของเจ้าชายฮูบีมากกว่า เนื่องจากเห็นว่าเจ้าชายฮูบีจะสามารถขยายอาณาเขตของบ้านเมืองและสร้างความเจริญได้มากกว่าเจ้าชายฮีบีผู้รักสงบและพอใจในสิ่งที่พระองค์มีอยู่เสมอ หลายคนถึงกับแอบพูดคุยกับกันลับหลังว่า ความรักความรักสงบของเจ้าชายฮีบีนั้นแท้จริงน่าจะเป็นเพราะความขี้ขลาดเสียมากกว่า สุด สุดท้ายแล้วเมื่อเสียงสนับสนุนแตกออกเป็นสองฝ่าย กษัตริย์โฮมบีจึงตัดสินพระทัยแบ่งเมืองของพระองค์ออกเป็นสองเมือง แล้วมอบเมือง ให้พระโอรสองค์ละเมือง โดยให้พระโอรสทั้งสองทดลองเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองของตนเองเป็นเวลาสามเดือน ให้เจ้าทั้งสองปกครองบ้านเมืองของตนตามที่ต้องการ เมื่อครบเวลาสามเดือนแล้วเราจะมาตัดสินกันโดยดูที่ประชากร เมืองใดประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่า ถือว่ากษัตริย์แห่งเมืองนั้นมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นกษัตริย์แห่งเมืองฮาบีบีต่อจากเราสืบไป กษัตริย์โฮมบีตรัสแก่เจ้าชายทั้งสองและเหล่าเสนาอามาตย์ เมื่อเจ้าชาย เมืองฮาบีบีถูกแบ่งออกเป็นสองเมืองทันที เจ้าชายฮูบีพระราชโอรสพระโอรสองค์โตทรงรับสั่งว่า เมืองของเราจักเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่อลังการ ความหรูหราทั้งมวลจักปรากฏในเมืองนี้ และเราจักก่อสงครามเพื่อประกาศชื่อเสียงแห่งเมืองเรา และขยายอาณาเขตประเทศของเราให้กว้างไกลไปทั่วแผ่นดิน แล้วเจ้าชายฮูบีก็หมกมุ่นอยู่กับการสร้างเมืองของพระองค์ให้ใหญ่โตโอ่อ่า ด้วยการเก็บภาษีอากรจากประชาชนเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นยังหมั่นเตรียมทัพออกไปทำศึกสงครามเพื่อขยายอาณาเขตอย่างไม่ขาดระยะ ส่วนเจ้าชายฮีบีพระโอรสองค์เล็กนั้นไม่ได้ทรงหมายมั่นว่าจะต้องได้ ราชสมบัติแต่อย่างใด พระองค์เพียงต้องการปกครองบ้านเมืองที่ได้รับมอบหมายจากพระ บิดาให้ดีที่สุดเท่านั้น จึงทรงรับสั่งว่า เราจักปกครองบ้านเมืองโดยคุณธรรมในตัวของเราเอง ขอให้ทุกคนดำเนินชีวิตของตนไปดังเช่นเก่าก่อนด้วยความสุขสงบ แล้วค่อยๆพัฒนาบ้านเมืองของเราไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคง แล้วเจ้าชายฮีบีก็ปกครองบ้านเมืองของพระองค์ด้วยวิถีแห่งธรรมะ ไม่มีการสร้างเมืองใหม่ หรือสรรหาความหรูหราใดๆมาไว้ในเมืองของพระองค์แต่อย่างใด และเมื่อเรื่องนี้ล่วงรู้ไปถึงเจ้าชายฮูบีพระเชษฐา ก็คือพระเชษฐาถาเนาะก็ทำให้พระองค์ถึงกับทรงพระสรวลลั่นพร้อมกับตรัสว่าน้องชายของข้าคงจะขี้ขลาดตาขาวเหลือคณานับ จนถึงเวลานี้แล้วกลับไม่คิดทำสิ่งใดให้บ้านเมืองของตนเจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่อย่างใด เห็นทีว่าไม่ต้องรอให้ครบสามเดือนก็คงรู้ผลแพ้ชนะแล้วกระมัง สามเดือนผ่านไปถึงเวลาตัดสินตำแหน่งกษัตริย์ ทุกคนมาพร้อมกันณศาลลานประชุมหน้าพระราชวังเพื่อฟังผลการตัดสินจากเจ้าชายโฮมบีหรือกษัตริย์โฮมบี ฝ่ายเจ้าชายฮูบีนั้นทรงกระยิมกระยิมพระทัยว่าตำแหน่งกษัตริย์ต้องตกเป็นของพระองค์อย่างแน่แท้ ส่วนเจ้าชายฮีบีทรงวางเฉย มิได้แสดงพระอาการใดๆออกมา ถึงเวลาประกาศตำแหน่งกษัตริย์องค์ใหม่แห่งเมืองฮาบิบีแล้ว กษัตริย์โฮมบีทรงประกาศด้วยพระสุรเสียงที่ดังก้องไปทั่วบริเวณ ประชาชนต่างพากันโห่ร้องอย่างกึกก้อง จากที่ได้มอบหมายให้โอรสทั้งสองของข้าทดลองปกครองบ้านเมือง บัดนี้ข้าแน่ใจเป็นแน่แท้แล้วว่าตำแหน่งกษัตริย์องค์ใหม่แห่งฮาบีบี สมควรจักตกเป็นของ อืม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 ต้องมีเสียงเพลง ต้องมีเสียงซาว เจ้าชายฮูบีทรงปลายสายพระเนตรไปหาเจ้าชายฮีบี อย่างผู้มีชัย ในขณะที่เจ้าชายฮีบียังทรงวางเฉยเส้นเดิม เส้นเดิม โอรสองค์เล็กของข้า ผู้ดำรงไว้ด้วยความอ่อนโยนและรักสงบ เจ้าชายฮีบี เสียงโห่ร้องแสดงความยินดีจากผู้สนับสนุนเจ้าชายฮีบีดังกึกก้องไปทั่วทิศ แม้แต่บรรดาเสมาเสนาอามาตย์ที่เคยให้การสนับสนุนเจ้าชายฮูบีต่างก็พากันโห่ร้องแสดงความยินดีกับเจ้าชายฮีบีด้วย เสด็จพ่อ เจ้าชายฮูบีตะโกนขึ้นท่ามกลางเสียงโห่ร้อง ทรงไร้ซึ่งความเป็นธรรมยิ่งนัก แค่ทอดพระเนตรก็ทำให้พระองค์ทรงเห็นแล้วมิใช่หรือว่าบ้านเมืองที่ปกครองโดยลูกนั้นเจริญรุ่งเรืองกว่าของน้องเป็นไหนๆ ฮูบีลูกรัก เจ้ารู้ได้อย่างไรเล่าว่าบ้านเมืองของเจ้านั้นเจริญกว่าของน้องชายเจ้า กษัตริย์โฮมบีตรัสถาม ในเวลาเพียงแค่สามเดือนที่เสด็จพ่อทรงกำหนดบ้านเมืองของลูกได้ขยายอาณาเขตออกไปกว้างไกลนัก ในขณะที่บ้านเมืองของน้องยังมีอาณาเขตเท่าเดิม เจ้าชายฮูบีตรัสตอบ แล้วความสุขของมวลชนในบ้านเมืองของเจ้าเล่า ลูกสร้างบ้านเมืองของลูกอย่างใหญ่โตโอ่อ่า นี่เองคือความสุขของประชาชนที่อยู่ในบ้านเมืองของลูก ลูกแจกจ่ายเครื่องแต่งกายที่แสนจะหรูหราให้แก่พวกเขา นี่เองคือความสุขของประชาชนใต้การปกครองของลูก เหล่านี้อย่างไรเล่าคือความสุขที่ลูกได้มอบให้แก่ประชาชนทั่วแผ่นดินของลูก กษัตริย์โฮมบีทอดพระเนตรพระโอรสองค์โตด้วยแววตาแห่งความเศร้าสร้อยพร้อมกับตรัสว่า ฮูบีเอ๋ย แม้เจ้าจะเป็นนักรบผู้เกรียงไกร แต่เจ้าหามีคุณสมบัติในการครองใจมวลชนไม่ ความหรูหราฟู่ฟ่าที่เจ้ามอบให้แก่พวกเขาและคิดว่านั่นคือความสุขนั้น เป็นสิ่งที่เจ้าคิดไปเองทั้งนั้น ฮูบีลูกรัก การตัดสินตำแหน่งกษัตริย์ของพ่อมิได้วัดจากบ้านเมืองใดเจริญกว่าของใคร แต่พ่อวัดความสุขจากรอยยิ้มของประชาชน เจ้าให้ความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุแก่ไพร่ฟ้าของเจ้า แต่กลับผลาญความสุขทางจิตใจของพวกเขาไปจนสิ้น เจ้าเก็บภาษีอากรจากหยาดเหงื่อของชาวบ้านเพื่อมาสร้างบ้านเมืองอันแสนวิจิตร กวาดต้อนบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวพวกเขาไปทำกรรมศึกสงครามจนเกิดลูกกำพร้าไปทั่วแผ่นดิน พูดได้ว่าในสามเดือนที่ผ่านมานี้ประชาชนของเจ้าไม่รู้จักการยิ้มเลยเสียแล้วล่ะฮูบีเอ๋ย ดังนี้แล้วลองหันมองไปยังเมืองของน้องชายเจ้าสิลูก ไพร่ฟ้าในการปกครองของฮีบีมีแต่รอยยิ้มและความผ่องแผ้วในจิตใจ พ่อเชื่อว่าความสุขในใจซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ จะทำให้บ้านเมืองของฮีบีค่อยๆเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดี และเหมาะสมกับความเป็นอยู่ของประชาชนมากที่สุด แต่เสด็จพ่อ เจ้าชายฮูบีค้าน ฮีบีนั้นขี้ขลาดเกินกว่าจะเป็นกษัตริย์ได้ ฮีบีน้องชายข้าไม่ชอบการออกศึก ไม่เคยแม้แต่จะจับดาบ อย่างนั้นแล้วเมื่อมีภัยอันตรายมาสู่บ้านเมือง จะกล้าเอาชีวิตมาปกป้องประชาชนกระนั้นหรือ ตอนนั้นเอง จู่ๆก็มีนกยักษ์ตัวหนึ่งบินโฉบเข้ามาเหนือศีรษะของเหล่าประชาชนที่ชุมนุมอยู่หน้าลานพระราชวัง สร้างความแตกตื่นให้แก่ประชาชนณที่นั้นเป็นอย่างมาก และทันใดนั้นเอง หญิงชาวบ้านคนหนึ่งก็หวีดร้องขึ้นอย่างตกใจ ว่าช่วยด้วยเจ้าข้า บุตรชายวัยทารกของข้าถูกเจ้านกยักษ์จับตัวไปแล้ว ช่วยด้วยเจ้าข้า ช่วยบุตรชายของข้าด้วย ทุกคนแหงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้า นกยักษ์ตัวนั้นยังคงบินวนเวียนไปมา กรงเล็บของมันจิกร่างทารกน้อยที่กำลังแผดเสียงร้องเพราะความตกใจไว้อย่างน่าหวาดเสียว เราจักยิงธนูฆ่านกยักษ์ตัวนั้น เจ้าชายฮูบีตรัสแล้วเงื้อคันธนูขึ้น แต่ถูกเจ้าชายฮีบียึดศรไว้ อย่าทำเช่นนั้น ท่านพี่ เจ้าชายฮีบีทรงห้ามพระเชษฐา ศรของท่านพี่อาจพลาดไปปลิดชีพทารกน้อย หรือหากยิงถูกนกยักษ์ ทารกผู้นั้นก็อาจตกลงมาจากที่สูงถึงแก่ชีวิตได้ อย่ามัวแต่พูดมากน่าฮีบี เจ้ามันคนขี้ขลาด ถ้าเจ้าไม่กล้าสู้กับนก นั่นก็ถอยออกไปเลย เจ้าชายฮูบีตรัสอย่างดูแคลน จงฟังน้องของเจ้าเถิด น้องของท่านบ้างเถิด เจ้าชายฮูบีผู้คิดว่าตนเองกล้าหาญอยู่นั้นอยู่เสมอ นกยักษ์กล่าวขึ้นมาบ้าง ข้านั้นหาใช่นกธรรมดาไม่ การบาดเจ็บและล้มตายของข้าจักสร้างความพินาศย่อยยับให้เกิดขึ้นในแผ่นดินของท่าน หากศรของท่านสร้างบาดแผลให้กับข้า หนึ่งหยดโลหิตของข้าจักกลายเป็นห่าฝนกรดหลั่งรดแผ่นดินของท่าน หากร่างทั้งร่างของข้าแตกดับและร่วงลงสู่เบื้องล่าง ก็จักเกิดเป็นไฟบรรลัยกัลป์ขึ้น ฟังอย่างนี้แล้วท่านยังจักสังหารข้าอีกหรือไม่ เจ้าชายฮูบีผู้กล้าหาญ นกยักษ์กล่าวแล้วหัวเราะอย่างเย้ยหยัน อย่างนั้นเราจงมาตกลงกันดีๆเถิดนกยักษ์ มีสิ่งใดบ้าง มีสิ่งใดบ้างเล่าที่จักแลกกับชีวิตของทารกน้อยคนนั้น เจ้าชายฮีบีตรัสถาม สำหรับข้าแล้วเห็นจะไม่มีสิ่งใดมาเทียบกับเลือดเนื้อของทารกผู้นี้ได้ นี่คืออาหารอันโอชะที่ข้าได้เลือกหามาเป็นอย่างดีแล้ว หรือไม่ก็ยังพอมีสิ่งหนึ่งที่ข้าอาจจะรับไว้แทนชีวิตของทารกผู้นี้ สิ่งนั้นคืออะไร จงบอกเรา เราจะหาให้ท่านในทันที กษัตริย์โฮมบีตรัสถามขึ้น เลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์ที่มีน้ำหนักเท่ากับทารกผู้นี้ นกยักษ์ตอบในทันที ว่าอย่างไรนะ เลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์หรือ นี่เจ้าหมายถึงการแลกชีวิตของทารกคนนั้นกับโอรสของข้าอย่างนั้นหรือ กษัตริย์โฮมบีทรงร้องถามด้วยความตกพระทัย ใช่แล้ว นกยักษ์ตอกย้ำ แม่ของทารกน้อยนั้นเมื่อเห็นลูกของตนถูกกรงเล็บหยาบใหญ่จิกร่างไว้แน่นและตัวเด็กเองก็แผ่เสียงร้องไห้ไม่ยอมหยุด ก็ได้แต่ร้องไห้จนสิ้นเรี่ยวแรงยืนทรงกายต่อไปไม่ไหว แต่ก็ยังสู้อุตส่าห์อดทนคลานมาหยุดแทบเท้า เจ้าชายฮูบีเพื่อขอให้พระองค์ช่วยเหลือ ได้โปรดเถิดเพคะเจ้าชายฮูบี ได้โปรดช่วยบุตรชายคนเดียวของหม่อมฉัน พระองค์คือเจ้าชายผู้กล้าหาญและตัวหม่อมฉันก็บูชาในความกล้าหาญของพระองค์เสมอมา ได้โปรดใช้ความกล้าหาญของพระองค์สละเลือดเนื้อของพระองค์เพียงนิด เพื่อช่วยบุตรชายของหม่อมฉันด้วย แต่เจ้าชายฮูบีกลับตอบอย่างพิโรธว่า บังอาจนัก เจ้าเป็นแม่ย่อมรักลูกนั่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความเจียมตัวในเจ้านั้นหามีไม่ มีอย่างที่ไหนจักมาขอให้เราซึ่งเป็นถึงโอรสองค์โตของกษัตริย์ เสียสละเลือดเนื้อเพื่อช่วยลูกของเจ้าซึ่งเป็นเพียงชนชั้นไพร่ เมื่อลูกของเจ้าเป็นไพร่ก็สมควรต้องเสียสละชีวิตเพื่อองค์ราชาอยู่แล้ว ดังนั้นจงยอมให้นกยักษ์จับลูกเจ้าไปเสียแต่โดยดีเถิด แล้วเราจักมอบถุงทองใบใหญ่เพื่อ ให้เพื่อชดเชยกับการสละชีวิตของลูกชายเจ้า แม่ของเด็กเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ร้องไห้ราวกับปิมว่าใจจะขาดด้วยรู้สึกหมดความหวังในการได้บุตรชายคืนมาสู่อ้อมกอดแล้วเป็นแน่แท้ แต่จู่ๆเจ้าชายฮีบีทรงมีรับสั่งแก่ทหารว่าไปนำตาชั่งมาให้เรา เราจักแลกเลือดเนื้อของเรากับทารกผู้นั้น สิ้นรับสั่งจากชายเจ้าชายเสียงฮือฮาของผู้คนในบริเวณนั้นก็ดังกระหึ่มขึ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าชายฮีบีผู้รักสงบจนเสมือนคนขี้ขลาดจะกล้าทำเช่นนั้น แน่ใจหรือ นกยักษ์ถามอย่างเล่นลิ้น เรานั้นเป็นเจ้าเหนือหัวของราษฎร เป็นเสมือนพ่อของประชาชน เมื่อลูกเดือดร้อนไยพ่อจะนิ่งเฉยอยู่ได้ ข้ารู้ถึงจิตใจของนางผู้เป็นแม่ ถ้าเจ้าขอชีวิตนางเพื่อแลกกับบุตรชาย นางก็จะไม่มีทางอิดออดเลย หากผู้เป็นพ่อมีหน้าที่จะต้องคุ้มครองลูกแล้วไซร้ เมื่อเราเป็นพ่อของประชาชน เป็นพ่อของปวงชน ก็สมควรแล้วที่จะรักษาชีวิตบุตรในการปกครองของเราเอาไว้ เจ้าชายฮีบีตรัสอย่างหนักแน่น จนมารดาของทารกผู้นั้นเกิดความศรัทธาอย่างเหลือล้น ก้มลงกราบกราบแทบเท้าเจ้าชายฮีบี ซึ่งพระองค์ก็ทรงรับไว้ด้วยรอยยิ้มที่แสนอ่อนโยน เมื่อทหารนำตาชั่งมาให้ ขออนุญาตเปลี่ยนท่านั่ง <laughs> เมื่อทหารนำตาสั่งตาชั่งตาชั่งตาชั่งมาให้นกยักษ์ก็หย่อนทารกที่ยังคงร้องไห้จ้าไว้ในตาชั่งข้างหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายฮีบีเองก็ยกมีดขึ้น เฉือนเนื้อของพระองค์ก้อนหนึ่ง ที่ทรงคำนวณแล้วว่าน่าจะเท่ากับน้ำหนักของทารกผู้นี้วางลงไปบนตาชั่งอีกข้างหนึ่งด้วย แต่ปรากฏว่าตาชั่งไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิด เจ้าชายฮีบีจึงกัดฟันตัดแขนข้างซ้ายของพระองค์ วางไปบนตาชั่งด้วย แต่ตาชั่งก็ยังไม่ขยับแต่อย่างใด เจ้าชายจึงทรงส่งมีดให้เจ้าชายฮูบี ซึ่งกำลังยืนแน่นิ่งตกตะลึงในการกระทำของพระอนุชาอยู่ ช่วยตัดแขนขวาของน้องหย่อนลงไปในตาชั่งที เจ้าชายฮีบีขอตัดขอ แต่เมื่อทำเช่นนั้นแล้วตาชั่งก็ยังไม่เขยื้อน จะทำอย่างไรต่อไปเล่าเจ้าชายฮีบี เนื้อที่ท่านให้ดูอย่างไรก็ไม่น่าจะพอนะ นกยักษ์หยอกเย้า เจ้าชายฮีบีทรงเจ็บปวดร่างกายอย่างแสนสาหัส แต่พระองค์ยังตั้งมั่นที่จะช่วยเหลือทารกน้อยให้ได้ ในที่สุดจึงทรงตัดสินพระทัยก้าวขึ้นไปนั่งบนตาชั่งทั้งพระองค์ ตาชั่งทั้งสองด้านจึงเท่ากันในที่สุด กษัตริย์ฮุมบีเห็นดังนั้นถึงกับทรงหมดเรี่ยวแรง เมื่อคิดว่าพระองค์จะต้องสละชีวิตพระโอรสองค์เล็กให้กับนกยักษ์ไปจนสิ้น ฝ่ายนกยักษ์เมื่อเห็นสิ่งที่เจ้าชายฮีบีทำก็ถึงกับหัวเราะร่า พร้อมกับ ฉับพลันนั้นเอง ร่างของนกยักษ์ก็กลับกลายเป็นสี่เทวรักษ์ผู้คุ้มครองเมืองฮาบีบีมาช้านาน เห็นชอบ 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 สี่เทวรักษ์กล่าวขึ้นพร้อมกัน เราได้ทดสอบแล้ว ฮีบีคือผู้ที่เหมาะที่จะเป็นกษัตริย์แห่งเมืองฮาบีบีต่อไป เพราะฮีบีมองเห็นคุณค่าในชีวิตของประชาชน แม้จะเป็นเพียงหนึ่งชีวิตน้อยๆก็ตาม เห็นหรือไม่เล่าฮูบี น้องชายเจ้าหาได้ขี้ขลาดอย่างที่เจ้าคิดไม่ เจ้ากล้าที่จะปกป้องชีวิตของประชาชนด้วยชีวิตของตนเอง ในขณะที่เจ้าไม่กล้าทำ เห็นทีว่าเจ้าคงต้องเรียนรู้คุณธรรมของ ของพระราชาจากน้องชายของเจ้าเสียแล้ว ฮ่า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  กล่าวจบเทวรักษ์ทั้งสี่ก็หายวับไป พร้อมกับร่างกายที่เคยโดนตัดขาดของเจ้าชายฮีบีก็กลับมาประสานกันอย่างเดิม โดยไร้ความเจ็บปวดหรือร่องรอยบาดแผลใดๆ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เจ้าชายฮีบีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์ฮีบี แห่งเมืองฮาบีบีด้วยความเห็นชอบจากทุกฝ่าย ไม่เว้นแม้แต่เจ้าชายฮูบี และแล้วกษัตริย์ฮีบีผู้ทรงรักความสงบ แต่ทว่ามีความกล้าหาญในจิตใจผู้นี้ ก็สามารถปกครองบ้านเมืองจนกลายเป็นกษัตริย์ที่ประชาชนรักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองฮาบีบีเลยทีเดียว <sighs> เธอทั้งหลาย การเป็นผู้นำนั้น อาศัยแต่อำนาจอย่างยิ่งใหญ่ หรือความยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว ไม่อาจทำให้เธอเป็นผู้นำที่ครองใจใครได้อย่างถาวรหรอก เธอจักต้องมีคุณธรรมอื่นประกอบด้วย เช่นความอ่อนโยน ความถ่อมตน ความกล้าหาญ และความยุติธรรม แล้วคนในปกครองจะให้การสนับสนุนเธอเต็มแรงกายเต็มแรงใจของเขา งานของเธอก็จะสำเร็จลุล่วงอย่างมีคุณภาพ นอกจากนั้น เธอก็จะเป็นผู้นำซึ่งเป็นที่ต้องการของใครต่อใครอยู่เสมอ มิใช่บุคคลที่พรั่งพร้อมไปด้วยอำนาจน่าเกรงขาม แต่ผู้คนต่างพากันเบยหน้าหนีและสาปแช่งเมื่อลับหลัง บางครั้งเธออาจเห็นว่าคนบางคนช่างดูเหมือนไม่มีความสามารถอะไรในตัวเองเลย เธอจึงไม่เคยเคารพเขา แต่คนอ่อมน้อมบางคน เขาไม่นิยมแสดงความสามารถของตนเพื่อโอ้อวดใครๆหรอก เขาจะนิ่งเงียบไม่แสดงอาการ และคอยมองสิ่งรอบๆตัวอย่างใช้ปัญญาอยู่เสมอ เมื่อ แต่เมื่อเธอมีความเดือดร้อนฉันใด เขาอาจจะเป็นคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้เธอได้ดีกว่าใครๆก็ได้ ฉะนั้น อย่าดูถูก จงอย่าดูถูกผู้อื่นด้วยการพิจารณาอย่างฉาบฉวย แล้วคิดว่าเขาไม่มีดีอะไร แต่จงมองให้ทะลุไปถึงข้างในจิตใจ มองถึงเหตุผลของเขา แล้วเธอจะเข้าใจว่าใครคือคนที่เธอควรให้ความเคารพนับถือมากที่สุด นะครับสำหรับ